เธอคนนี้ค่ะเป็นสาวป่วยติดเตียงนะคะ ออกมาร้องเพจดังหลังจากที่ทีมงานทำความสะอาดของพิมรี่พายค่ะ เข้ามาขนของที่เคยให้ออกไปจนหมดเลย หลายๆคนก็งงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเชื่อค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังพอจำได้นะคะ เรื่องราวของเธอคนนี้ค่ะ นั่นก็คือส้มสาวที่ป่วยติดเตียงค่ะ แล้วก็พิมรี่พายเองก็เคยให้ความช่วยเหลือนะคะ จนล่าสุดเนี่ยเหมือนเธอทนไม่ไหวคุณผู้ชมขาก็เลยไปร้องกับเพจดังนะคะ อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3เขาก็เลยออกมาเผยเรื่องราวของเธอค่ะ โดยได้โพสต์ว่าฝากเรื่องนี้ไปยังทีมงานพิมรี่พายด้วย ตกหล่นหรืออย่างไรช่วยเข้ามาดูแลหน่อย สวัสดีหนูชื่อส้มค่ะ หนูป่วยติดเตียงด้วยโรคกล้ามเนื้อสลาย แล้วทีมงานพิมรี่พายติดต่อมาช่วยเหลือ เข้ามาถ่ายทำคลิป แต่ว่าทีมงานทำความสะอาดเนี่ยที่ทีมงานของพิมรี่พายเอามานะคะ มาขนของขายของใช้หนูไป แล้วทีนี้หนูติดต่อกับทีมงานพิมรี่พายขอของที่ขนไปเนี่ยคืน แต่ทีมงานพิมรี่พายบอกว่าให้จดไว้แล้วคิดเงินมาว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะใช้ให้ แล้วก็เงียบไปจนห้องที่เปิดให้เช่าเนี่ยหมดสัญญา3เดือน แล้วก็เหมือนเจ้าของเขาทวงห้องคืนนะคะเขาก็เลยโทรไปถามทีมงานบอกทีมงานว่าขอให้เคลียร์เรื่องของที่แบบขนของหนูไปได้ไหม แต่ทีมงานบอกว่าเฮ้ยส้มมันนานแล้วนะ แล้วมันก็จบแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะคุยให้อีกทีแล้วกัน แล้วมันก็เงียบไปคุณผู้ชมค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่คนเนี่ยทั่วประเทศรู้ก็คือหนูเดินได้แล้ว ตามที่คลิปพิมรี่พายลงเพจไป แต่เรื่องจริงเธอบอกว่าหนูยังเดินไม่ได้เลยค่ะ หนูอยากจะให้พี่มาช่วยหนูค่ะ งานนี้นะคะก็ไม่ทราบว่าพิมรี่พายเองเนี่ยตกหล่นในเรื่องของการช่วยเหลือหรือไม่อย่างไร หรือว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ ก็คงจะต้องมีการรอติดตามนะคะ แล้วก็ต้องรอให้พิมรี่พายเนี่ยเขาออกมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม